สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับก็ พ่ายแพ้จุดโทษให้กับอินโดนีเซียไปอย่างเฉียดฉิวนะครับ เจ็ดประตูต่อแปดนะครับประตูรวมนะ สำหรับในเวลาเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งนะครับวันนี้นะครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับที่ลงสนามก็ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวผู้เล่นที่ เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสรวัตรโพสมันนะครับเป็นผู้รักษาประตูภัทรพลศึกษากิจเสกสรรราตรีนะครับลงมาเป็นกัปตันทีมสิทธาบุญล่าและก็ยศกรบูรพาศิรภพวันดีพันธมิตรประพันธ์ชัยพลอดทนพิชิตชัยเสียนกระโทก พลเอกมณีกรแล้วก็สพลน้อยวงนะครับ ซึ่งนะครับในการเล่นครั้งนี้นะเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยเกมส่วนใหญ่นะครับอินโดนีเซียจะเป็น ผู้ที่ได้ครองบอลมากกว่านะครับตลอดระยะเวลาครึ่งแรกนะเล่นกันค่อนข้างที่จะ ดูแล้วนะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ย มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเห็นอยู่ตลอดครับโดยเฉพาะการส่งบอลนะครับการส่งบอลให้เพื่อนเนี่ย จะเป็นการส่งบอลในบริเวณแคบคับขัน แล้วก็จะเสียลูกบ่อยๆนะครับด้วยความไม่แน่นอนของการรับส่งนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นปัญหามาตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะการเล่นร่วมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆครับ แต่นะครับที่มันแฝงลึกๆอยู่ข้างในก็คือผมพูดไปแล้วครับว่า นักเตะชุดนี้นะไม่ได้ด้อยกว่าอินโดนีเซียนะครับ เพียงแต่ว่าอินโดนีเซียเขามีการเล่นร่วมกันมาตลอดตั้งแต่นู่นแล้วครับ ยู ยี่สิบ ขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ในนาทีที่หกสิบครับ ยศกรบุรพานะก็สามารถทำประตูนะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังนะกว่าจะได้ประตู ซึ่งเป็นลูกหลุดเข้ามานะครับทำประตู แล้วก็ เจนลาเว่นนะครับก็มาตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในเวลาต่อมาซึ่ง เยนลาเว่นอีกแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วนะรุ่น ยู สิบเก้า ของเราก็ได้อันดับสองก็มาแพ้นัดชิง ก็เพราะนักเตะนะครับลูกครึ่งฮอลแลนด์คนนี้แหละ นะครับที่ทำประตูทีมไทยรุ่น ยู สิบแปด นะปีที่แล้วอะ ที่พลาดการเป็นแชมป์ไปนะครับเข้าชิง ก็ถือว่าเป็นเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะถ้าจะมองภาพรวมนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเล่นเล่นไม่ดีแต่สำหรับผมนะผมบอกบอกบอกเลยครับว่ารู้สึกว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย ผมคิดว่ามีศักยภาพนะ นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่โดดเด่น นะครับในการเล่นก็ยังเป็นกักๆอยู่นะ นะครับ โดยเฉพาะ นะครับผู้เล่น ทางปีกเรานี่แหละนะครับ ขึ้นไม่ค่อยสุดเส้นนะพันธมิตรประพันธ์วันนี้ก็ยังยังเล่นไม่ออกนะยังยังเล่นติดๆขัดๆอยู่ ซึ่งผมคิดว่านะในระยะต่อไปผมคิดว่านักเตะกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าได้ขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสร นะครับ อย่างเต็มตัว และมีโอกาสนะครับที่ จะไปค้าแข่งต่างประเทศนะผมคิดว่าจะจะเป็นการดีอย่างมากเลย นะครับ โดยเฉพาะยศกรบุรพาตอนนี้นะครับเสร็จทัวร์นาเมนต์นี้เขาก็จะไปค้าแข่งที่สิงคโปร์ นะครับ วันนี้สรวัตรโพสมันนะครับ ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะ เซฟเซฟลูกจุดโทษได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทางพลเอกมณีกรเนี่ยนะครับ ถือว่าเล่นเล่นดีนะ ถือว่าเป็นคนปิดทองหลังพระเลย การเอาพลเอกลงมาครึ่งแรกเนี่ย ถือว่ามีผลอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้ทางอินโดนีเซียเนี่ยเจาะยาก เจาะยากแล้วพลเอกมี การเล่นที่ค่อนข้างที่จะผมชอบนะ นักเตะคนนี้นะ ตัวเล็กๆนะ แต่ว่า ผมคิดว่าเบสิกพื้นฐานแล้วก็การ การอ่านเกมของของพลเอกเนี่ยเขาเขาอ่านเกมดีนะ นะครับเขาอ่านเกมดีเขาเขาเล่น ค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพทั้งในเกมรับและเกมรุกนะครับ แต่สำหรับนะครับเสกสรรราตรีเนี่ยนะครับยังยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวผู้เล่นที่ที่มีเกรดฟุตบอลที่ดี นะครับ มีเส้นฟุตบอลที่ดี นะครับ เล่นกันมาสองครึ่งนะจนได้ต่อเวลา สามสิบ นาทีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับ อินโดนีเซียเองวันนี้เล่นในลักษณะที่ผมดูแล้วเนี่ย นะครับ เหมือนเวลาเล่นเขาเล่นกับทีมอ่อนๆเนี่ยเขาจะกดเลยนะอินโดเนี่ย แต่วันนี้หลายคนคงสงสัยว่า ถ้าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเล่นส่งบอลกันแบบนี้ขาดเกินนะ เล่นเสียบริเวณ แดนกลางเยอะมาก นะครับ และไม่สามารถที่จะทำเกมเข้าไป หน้าประตูคู่แข่งขันในในลักษณะบิ้วเกมนะ ทำเข้าไปไม่ได้เลยนอกนอกจากลูกที่ยศกรบุรพาได้และลูกที่นะครับเฉียดฉิวที่จะได้ทั้งหลายลูกเนี่ย มันเกิดขึ้นจากจังหวะฉาบฉวยโต้กลับเกือบทั้งสิ้นฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะอาจจะเป็นสไตล์หรือว่าเป็นแท็กติกที่โค้ชวางไว้ก็ได้นะ <laughs> ลึกซึ้งเกินเราจะเข้าใจนะครับเพราะว่าด้วยสภาพนะมันมันไม่สามารถผมบอกแล้วครับว่าเวลาแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาเด็กมามาฝึกเข้าแคมป์ได้นะ มันต้องทำไปตามเนื้อเนื้อผ้าทำตามหน้างานเลยก็คือเด็กเราเนี่ยเล่นเล่นร่วมกันได้แค่นี้นะ นะครับก็ถือว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลทำได้ดีที่สุดแล้วครับ ผมคิดว่าทำได้ดีที่สุดแล้วแหละ ดีเยี่ยมครับผมผมให้ดีเยี่ยมเลยว่าสามารถเล่นได้ประมาณนี้แล้วก็ มีผลการแข่งขันแบบนี้ผมถือว่ายอดเยี่ยม ซึ่งนะครับถ้าท่าน ไม่เข้าใจผมจะอธิบายฟังว่าปกติแล้วอินโดเนี่ยเขาจะกดเลยนะ กดแล้วเข้าถล่มประตูเลย แต่ครั้งนี้เนี่ยทำไมแทคติกการวางเกมรับของไทยเนี่ย นะครับมันถึงสามารถต้านทานการบุกของอินโดนีเซียได้อินโดทำอะไรเราไม่ได้เลย ในครึ่งแรกผมคิดว่าโค้ชนะของอินโดคงหงุดหงิดเหมือนกัน ว่าทำไมเราเล่นเล่นยังไงเนี่ยเล่นเหนือเขาทุกอย่างนะครองบอลได้เยอะกว่า นะครับมีโอกาสบุกได้มากกว่า แต่ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปทำประตูทีมชาติไทยเราได้เลย ลูกที่เจลาเว่นได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นลูกที่ อ่าไม่ใช่ปกติของอินโดนะ ลูกที่เสมอเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เจนลาเว่นไม่ได้นะ นะครับเขาวิ่งแทรกเข้ามาจากแถวสองอะนะครับแล้วก็มาโมงจะจ่อพุ่งเข้ามาโมงอะ นี่นี่เป็นคุณสมบัติของนักเตะที่มาจากยุโรปครับมาจากฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะมี passion ชนิดนี้คือมีความรวดเร็วแข็งแกร่ง นะครับแล้วทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงเสมอ นี่คือสัญชาตญาณของศูนย์หน้า ผมต้องบอกครับว่าเจนลาเว่นมีโอกาสขึ้นติดชุดใหญ่ของอินโดนีเซียนะ นักเตะฮอลแลนด์คนนี้เนี่ย แล้วเขายังเป็นเสาหลักให้กับทีมเยาวชนอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่มีเจนลาเว่นนะปีที่แล้วอินโดไม่ได้แชมป์ครับ U สิบเก้าอ่ะ และวันนี้ถ้าไม่มีเจนลาเว่นวันนี้อินโดตก ไปชิงที่สามแน่นะแพ้ไทยแน่ แต่ที่ยศกรบุรพายิงได้เป็นปกติของยศกรบุรพาครับเขาจะได้ประตูแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็ เสียดายนะครับเสียดายไปพ่ายจุดโทษไปเพียงลูกเดียว นะครับก็ถือว่าน้องๆเราเล่นได้เต็มที่เล่นได้ดีแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้กำลังใจนะ นะครับส่วนอันนี้ผมพูดในในทีม U ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นทีมพัฒนานะครับไม่ใช่ทีมโปร ตรงนี้เนี่ยเราต้องให้กำลังใจน้องๆเรานะให้กำลังใจแล้วก็ผมคิดว่านักเตะชุดนี้มีอนาคตทุกคนและผมคิดว่าเรามีเด็กที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมมากมายที่ยังไม่ได้เข้ามาสู่การติดทีมชาติในรุ่นเยาวชนนะครับ เราให้กำลังใจน้องๆเขาต่อไป แล้วก็ส่วนนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าสำหรับทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยผมผมคาดเดาไม่ถูกหรอกครับเพราะว่าคนที่ มีอำนาจตัดสินใจจริงเนี่ยผมคิดว่ามีคนเดียวเท่านั้นคือมาดามแป้งแหละ ถ้าจะจัดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมาดามแป้งเท่านั้น เพราะว่าท่านเป็นนายกสมาคมเนี่ย นโยบายต่างๆเนี่ยถ้าถ้ามาดามแป้งจะทำผมคิดว่าไม่มีใครขัดได้หรอก เพียงแต่ว่ามันคงจะมีเงื่อนไขหลายอย่างนะ ซึ่งผมคิดว่ามาดามแป้งนี่แหละเป็นคนที่ติดต่อนักเตะจากยุโรปมาเยอะที่สุด และเป็นคนทัศนคติที่เปิดเพราะว่าท่านเป็น ซี อี โอ และเป็นนักธุรกิจ ท่านคงจะมองเห็นเหลี่ยมมุมบางอย่าง ที่คิดว่าทีมโปรคืออะไรเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายยาก ทัศนคติของท่านเนี่ยผมรู้ว่าท่านท่านจะรู้เรื่องนี้ดีเพียงแต่ว่านะ มันก็จะมีมีมีข้อติดขัดหลายอย่างนะเพื่อนๆก็คงเข้าใจนะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยเราจะมาพูดว่าเป็นความผิดความถูกไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวคิดแตกต่างกันแต่สำหรับแนวคิดของผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น เป็นแนวคิดที่มันสมบูรณ์นะ เพียงแต่ว่า แนวคิดที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เราจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเราตลอดห้าสิบปี ที่เราปั้นนักเตะที่มาจากรุ่นเยาวชนขึ้นชุดใหญ่เสมอ และเรานะครับไม่เคยที่จะรวมทีมจากยุโรปมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับนะครับซูเปอร์สตาร์ของเราใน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 ประเทศเราเนี่ยที่เป็นนักเตะฝีเท้าระดับเอเชียอย่างเจ้าแบงค์นะอย่างนิโก้ที่มาร่วมทีมแล้วแล้วก็อย่างเจ้าเบนเดวิดนะครับกันธนวัฒน์อย่างนี้ครับเจ้าเช็คนะครับโจนาธานเข็มดี หลายๆคนครับเอเลสดอลลอก็พอได้นะแต่ตอนนี้ผมอยากจะดูที่อายุนะเพราะว่ามีเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเกิดว่าจะอิชิเซนเซเองอ่ะจะทำให้ทัวร์นาเมนต์อย่างคิงคัพหรือว่าต่อไปเนี่ยให้ทีมชาติไทยเรารอดพ้นนะครับจากจากวิกฤตได้จากการแพ้เติร์กเมนิสถานมาเนี่ย ก็อาจจะดึงนักเตะที่ มีอายุนะครับที่มีประสบการณ์สูงอย่างโกอุ้มนะครับอย่างพี่ตังเข้ามาช่วยก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วเราเราอาจจะหลุดพ้นนะ อาจจะทำได้ก็ได้แต่มันต้องฮึด คือคือไอ้สี่แมตช์ที่เหลือเนี่ยเมเจอร์เนี่ยนะครับไอ้สามแมตช์ไม่เท่าไหร่หรอก เจอไชนีสไทเปเดือนตุลา นะครับแล้วก็ไปเยือนไชนีสไทเปแล้วต้อนรับการมาอ่าแล้วก็ไปเยือนศรีลังกาเนี่ย ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันมันยากตรงที่ว่าเราห้ามแพ้ห้ามเสมอ อันนี้ก็ยากแต่ไอ้สิ่งที่ยากที่สุดคือการจะต้องชนะเติร์กเมนิสถานให้ได้ในปีหน้ามีนาคมเนี่ยสามประตูขึ้นไปตรงนี้ยากที่สุด นะครับการที่จะไม่แพ้ไม่ยากครับ แต่จุดบอดของทีมชาติไทยเรานะ ถ้าแพทริกกุตาฟสันนะ ยังไม่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บซึ่งแพทริกต้องพักประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะครับ ผมคิดว่าประมาณปลายปีอ่ะเขาถึงจะลงเล่นได้เขาจะลงเล่นในแมตช์ที่สามแมตช์ที่สี่ และแมตช์สุดท้ายไม่รู้เขาจะเข้าฟอร์มหรือยังครับปีหน้าเนี่ยแพทริกจะจะเข้าฟอร์มเดิมหรือยังไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าความหวังในการทำประตูของเรามีน้อยมาก นะครับการจะทำประตูได้เหนือคู่แข่งสามประตูเนี่ยทีมไทยเราเนี่ยว่างเว้นจาก สกอร์แบบนี้มานานแล้วโดยเฉพาะคู่แข่งที่ ที่เหนือกว่าเราหรือสูสีกับเรานะยากเลย นะครับดังนั้นนะถ้า ถ้าเกิดเรารวมทีมโปรแต่ตอนนี้เรา กว่าจะถึงปีหน้าผมคิดว่าอาจจะได้มีโอกาสได้เอาจูดเบลมานะ อาจจะได้จูดเบลมาสไตรเกอร์มืออาชีพ นะครับเราเราจะต้องมีตัวผู้เล่นแบบนั้น นะครับแบงก์ก็ยิงได้ครับ แต่แบงค์แบงก์จะยิงได้หนึ่งถึงสองประตูนะแต่จะให้ ให้ยิงได้ถึงสามประตูการันตีจริงๆไง ต้องช่วยกันยิงแล้วอย่างน้อยนะต้องมีสไตรเกอร์ตัว ตัวธรรมชาติเลย อย่างแพทริกกุตาฟสัน หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นจูดเบล นะครับจะพูดถึงแคลนทรอนไรอันเนี่ยก็ก็เราก็ไม่ได้ปั้นมา ปรเมศอาจวิไลก็ฟอร์มยังไม่คงที่ ดูเหมือนว่าทีมชาติไทยเราตอนนี้ยังหาคนมาแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดายังไม่ได้ครับ ซึ่งผมคิดว่านะมันเป็นเรื่องอันตรายกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราอย่างยิ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกวาดตาดูเนี่ยตัวจบสกอร์เราแทบจะไม่มีหรือมีน้อยนะ จะเป็นถ้าว่าจะแบงค์เนี่ยเป็นเป็นศูนย์หน้าหรือเปล่าเป็นครับ แต่เขาไม่ใช่ striker แบบธรรมชาตินะแบงค์อ่ะเขาเป็นตัวบิวเกมเขาเป็นตัวทำเกมนะครับเขาเป็นนักเตะในผมว่าทรงคุณค่าอีกแบบหนึ่งนะสำหรับสุพนัทเหมือนตานะครับ ตรงจุดนี้เราก็รอดูต่อไปนะครับ ผมคิดว่านะอีกไม่กี่วันหรอก เราก็จะทราบข่าวคราวว่าโค้ชอิชินะท่านจะเลือกใครมาติดทีมบ้างในชุดที่จะลุยศึกคิงคัพนะครับ ครั้งนี้นะครับอิชิเองเนี่ยนะครับ จะต้องคิดหนักเลยครับว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะให้ทีมไทยเราเนี่ยสามารถไปต่อได้ แต่สำหรับผมนะช่องผมเนี่ยยังขอยืนยันจุดเดิมครับว่าเราจะต้องทำตาม Quaternity สี่ข้อทำทีมโปรขึ้นมาทันที ถ้าไม่ทำตอนนี้มันจะไม่ทันแล้วนะครับ แต่จุดนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยากอยู่ผมว่านะ เพราะมันอาจจะมีเงื่อนไขหลายอย่าง แต่ที่จริงแล้วเงื่อนไขมันอยู่สภาวะเงื่อนไขนี่มันอยู่ภายใต้สภาวะผู้นำครับ ถ้าเกิดผู้นำเราจะทำเสียอย่างเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็มันจะเป็นการแก้ไขประเด็นปัญหาที่เรากำลังมีประเด็นปัญหาต่างๆ ทั้งรุ่นเยาวชนเราเนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่า ยู ยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จไหมเนี่ยผมคิดว่ายังนะ เพราะว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันในระดับอาเซียนเท่านั้นนะ ถ้าฟอร์มแบบนี้ถ้าเราไปแข่งขันในแชมป์ชาติเอเชียนะ ในรอบในรอบแม้กระทั่งรอบแรกเนี่ยก็ยากนะครับ ก็ยาก แต่ถ้าผ่านเข้าไปรอบที่สองนี่คือแทบจะหมดสิทธิ์เลยในการที่ไปสู้กับทีมอย่างบาเรน ทีมอย่างกาตาร์นะครับ จะไปสู้กับเกาหลีนี่ยากเลยตัวจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าประเด็นเดียวคือทำทีมโปรทันทีครับ ดึงนักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาทีมชาติชุดใหญ่ของเราทันที จะได้สองคนสามคนก่อนก็ดึงมาครับ ดึงดึงมาเรื่อยๆเรียกตัวมาเรื่อยๆจนถึงปีหน้า ผมคิดว่าทีมไทยเราจะมีนักเตะที่มาจากยุโรปครบนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทีม แล้วฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยมันจะไปคล้ายกับอินโดนะครับ passion เด็กมันจะเพิ่ม เหมือนตอนนี้เราสังเกตดูว่าเด็กอินโดเนี่ยมีฝีเท้าที่พัฒนาขึ้น แต่แท็กติกต่างๆที่โค้ชให้มาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่านะเด็กเราก็ทำได้ เพราะว่าเทคนิคของเด็กเราไม่ได้แพ้อินโด เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาขาด passion นะครับ ขาดอุดมคติ ขาดแนวทางหรือว่า roadmap ที่ถูกต้องแน่นอน ขาดธรรมนูญฟุตบอลนะครับ และขาดตัวอย่างก็คือทีมโปร มันจะทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจ และมันทำให้กระแสฟุตบอลเราดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่ทำผมคิดว่ามันไม่เป็นผลดีหรอกครับ เราพัฒนาเยาวชนเท่าไหร่เนี่ยฝีเท้าเด็กเราก็ได้เท่าที่เราเห็นนี่แหละ เท่ากับยูยี่สิบสามนี่แหละครับ ไม่เกินนี้หรอก ถึงท่านจะพัฒนาเท่าไหร่เด็กก็เตะได้เท่านี้ครับไม่ได้ดีกว่านี้หรอก แต่นะครับถ้าเกิดเด็กเด็กเราได้ passion ได้ตัวอย่าง นะครับได้แรงบันดาลใจได้บรรยากาศ เห็นทีมชาติชุดใหญ่เราเป็นทีมโปรเนี่ย ผมคิดว่าศักยภาพของน้องๆรุ่น ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด จะแสดงออกมาทันที นะครับเพราะอะไรผมไม่ผมผมไม่เกียจอธิบายครับคลิปนี้แต่มันเกิดขึ้นแน่ และวันนั้นโค้ชเราจะจะนะครับสร้าง เยาวชนของเราในข้อที่สองนี่ง่ายขึ้น จุดนี้มันมันมันเกื้อหนุนกันนะมันสัมพันธ์กันด้วย นะครับ เรารอให้กำลังใจนะครับทีมไทยชุดยูยี่สิบสามของเราต่อไปนะ ถึงแม้ว่าจะแพ้อินโดวันนี้นะครับแต่เราก็ได้ชิงที่สามนะกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ยี่สิบแปดที่ถึงนี้นะครับอีกสามวัน รอให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามชุดนี้นะครับ เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับแมตช์ต่อไปนะครับ
อาชญากรสงคราม อาชญากร ลูกเอ๋ยล้มลงนอนในอ้อมกอดมารดา เจ้าเอ๋ยเจ้าจากไป พ่อจะอยู่อย่างไรหนอน้ำตา ใจยักใจมันได้ไฟโลกไฟสงครามน้ำใจคนสา ปรารถนา อาชญากรสงครามอาชญากร ต่ำช้า เราชาวไทยหยดตกภายในกลางหัวใจคือน้ำตา รอวันสันติดอกไม้ผลิ แต่จะไม่มีลูกลูกแล้วนะแก้วตา ขอนางฟ้าตัวน้อยเจ้าชายคนดี หลับฝันนะฝันดีเธอแก้วตา While criminal, criminal, my child, you fall down in your mother's arms. My dear, you are gone, how will I live? Oh, tears. What a giant's heart, what a devil's heart. The fire of greed, the fire of war, the heart of a wicked person desire. อาชญากรสงครามอาชญากร ลูกเอ๋ย ลงลงนอน ในอ้อมกอด มารดา เจ้าเอ๋ยเจ้าจากไป พ่ จะอยู่อย่างไรหนอน้ำตา ใจยักใจมันได้ไฟโลกไฟสงครามน้ำใจคนสา ปรารถนา อาชญากรสงครามอาชญากรสามตามช้า เราชาวไทยหยดตกภายในกลางหัวใจคือน้ำตา รอวันสันติดอกไม้ผลิ แต่จะไม่มีลูกลูกแล้วนะแก้วตา ขอนางฟ้าตัวน้อยเจ้าชายคนดี หลับฝันนะฝันดีที่แก้วตา